สวัสดีทุกคนพบกับแม่จ๋า ชาแนล นะคะ วันนี้จะพามา ดู พานนะคะ พานโบราณนะทุกคนอายุ ร้อยกว่าปีเลยนะคะ นี้เป็น พานมรดกตกทอด ในตระกูลของแม่จ๋าเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูลวดลายนะ พานใบนี้นะคะ ผ่านงาน มงคลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานบวช งานขึ้นบ้านใหม่นะคะ ชาวบ้านในหมู่บ้านนะ หรือว่าละแวกใกล้เคียงนะคะ เขาก็จะ ยืมไป ทำพิธีนะคะ ผ่านงานมาแล้วมากกว่า สามร้อยงานนะคะ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะคะ เพราะว่า พานใบนี้ตั้งแต่แม่จ๋ายังไม่เกิดนะ จนปัจจุบันแม่จ๋าอายุสี่สิบแล้ว
เกียรติหมอยพอได้เกียรติ
อาจจะมากกว่าร้อย สองร้อยงานแล้วล่ะ ให้ดูลวดลายนะคะ
มีเรียนหายไปไหน
ทำจาก
โอ้ดูนี่นี่
ทองเหลืองนะทุกคน
นี่ดัดแก้กูเลย
สวยงามนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูด้านหลังเขาเนาะ
โอ้
อันนี้คือโซนด้านหลังนะคะ คือดูจาก ดูจาก เนื้อ ของ วัสดุที่ทำนะ คือรู้เลยว่า อายุเก่าแก่มากนะคะ ดูก็จะเป็นลวดลายเนาะ อันนี้คือ ผ่านงานมาเยอะนะคะ จะเป็นรอยเทียน นี่คือลายข้างในนะ นี่คือลายข้างนอก แม่จะให้ดูใกล้ๆ โอเคนะคะ เจอกันใหม่นะ ฝากกดติดตามให้แม่จ๋าด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ